สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือน มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเคยนะคะ งานเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ เวลาชีวิตคนเรามีน้อยนะ อ่ะ <laughs> งานของคุณในเดือนนี้นั้น อืม ต้องแบกรับภาระเยอะ แบกรับภาระเยอะสำหรับลูกน้องนะ สำหรับเจ้าของกิจการก็ อืม คือโอเคนะคะ การดันทุรังตัวเองที่จะก้าวหน้าต่อไปมันดีอยู่แล้ว แต่การที่คุณจะเอาชนะคนคุณข่มคนน่ะ ทำสีหน้าแววตาแบบนั้นน่ะ อันนี้มันดูไม่น่ารัก คนเราควรจะแข่งขันกันด้วย มิตรภาพนะคะ ไม่ใช่เอาจนล้มหายตายจากกันไปไม่ใช่นะคะ ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ด้วยนะคะ โอกาสดีๆมาถึงมือคุณอยู่แล้วในเดือนนี้ ไม่จำเป็นต้องไปวางก้ามใส่ใครนะคะ อะไรที่แล้วมาก็ให้มันแล้วไป ไม่ต้องไปอะไรมันละนะ ทิ้งไปเลยไม่ต้องมาเก็บมาใส่ใจนะคะ เอาปัจจุบันนี่แหละเนี่ยงานของคุณนะคะภาระเยอะ เป็นเนี่ยบางคนเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตนะคะ คือมันไปได้ดีด้วยฝีมือ ด้วยฝีไม้ลายมือนะ มันไม่ คือโอเคมันมีอุปสรรคอยู่ แต่การที่คุณทำมาถึงขนาดนี้แล้ว แสดงว่าคุณเคลียร์ได้ ทุกอย่างเลย เก่งมาก อึดจริงๆ <laughs> นะ ในเดือนนี้คุณอึดจริงๆ ชอบนะ อาจารย์ชอบคนแบบเนี้ย ไม่ ไม่ยอมอะไรแพ้อะไรง่ายๆเนี่ย เนี่ย คนที่จะเป็นชาวศิวิไลนะต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องอึด ต้องสู้ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา จะไม่กล้าทำไม่ได้ ต้องกล้าทำ ต้องลุย ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่แล้วมาช่างมันนะคะ งานนะ ที่แล้วมาช่างมัน ช่างมัน เอาตรงนี้แหละ มัน มันมาดีด้วยนะ โอกาสที่คุณจะทำเงินทำทองกับมันมีเยอะนะคะ ในบางท่านออก ออกห่างจากบ้านเลย ไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยก็ได้ แต่มันทำแล้วมัน มันเจริญรุ่งเรืองทำนะคะนี่ค่ะ ทำแล้วมันเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วลุยเลยนะ คือตัวคุณเป็นคนละเอียดอยู่แล้วไง คุณก็จะรู้ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ต่อไปเรื่อง อืม การเงิน การเงินของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งนะคะ ได้เงินที่เข้ามาได้มากพอสมควรเลยล่ะ นะคะ แต่คุณก็ต้องแบ่งเก็บด้วยนะคะ แบ่งใช้แบ่งจ่ายนะคะ คือรู้จักใช้รู้จักจ่าย ไม่ใช่ว่าประหยัดนะ รู้จักใช้รู้จักจ่าย อันนี้ค่านี่ อันนี้ค่านี่ นะคะ อันนี้ค่าเทอมลูก อันนี้ค่าเราเรียน อันนี้ค่าข้าว ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย คุณจะจัดแจงเอาไว้ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมแบ่งสรรปันส่วนเก็บ เก็บมากเก็บน้อยยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณเก็บ เอาเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่เราลำบากนะคะ คนสมัยนี้รายได้ไม่แน่นอน ได้มาก ได้น้อย ได้ปานกลาง หรือไม่ได้เลย ตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะ ถ้าเราเก็บหอมรอมริบเอาไว้ นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ ในเดือนนี้สุขภาพของคุณโอเคดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเลยค่ะ แต่ก็ ไม่อยากให้คุณเผลอ นะคะ ไม่อยากให้คุณเผลอในเดือนนี้นะคะ สวมหน้ากากใส่เจลล้างมือเว้นระยะห่างก็อย่าลืมก็แล้วกัน ทำตามอย่างเคร่งครัดเนี่ยค่ะ กฎนะคะ กฎทำตามอย่างเคร่งครัดนะคะ อ้าว ต่อไปความรักคนมีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ อืม อาจารย์อย่าคุณข้ามไปก่อนแล้วกัน คือโอเค บางคนบอกว่าอยากจะมีแฟนแล้วไม่อยากจะอยู่แบบโสดๆต่อไปแล้ว อืม ให้คุณ ออกห่างจาก comfort comfort zone ที่คุณอยู่ ออกจาก ออกจากบริเวณที่คุณอยู่ออกไป ซึ่งในบางท่านก็ทำได้ ในบางท่านก็ทำไม่ได้ เพราะบางท่านทำงานอยู่กับที่ นะ มันผูกกับเรื่องงานด้วย บางคนเรียนอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์อยากให้คุณข้ามไปก่อนละกัน มันหาได้มันหาได้ แต่การที่คุณได้แปดถ้วยมาแล้วก็ ห้าถ้วยมาอย่างเงี้ย คืออภัพรักอะ เอาง่ายๆ เอาตรงๆนะ แบบ <laughs> แบบหักหาน้ำใจคนโสดนะคะ ถ้าคุณอยากเจอ คุณอยากได้ ต้องออกจาก จากที่ที่คุณอยู่นี่ไป อยู่ที่อื่นหรือต่างจังหวัดเลยก็ได้ ข้ามจังหวัดเลยก็ได้ นะคะ และที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องลืมคนรักเก่าให้หมด อย่าเอาเรื่อง แฟนเก่ามาเล่าให้แฟนใหม่ฟังก็แล้วกัน นะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคดีอยู่ยังรักกันดีอยู่นะคะ แต่โอเคก็บางทีมันเวลาไปทำงานมันก็อยู่คนละจังหวัดกันบ้าง มันก็ห่างกันบ้าง แต่ยุคนี้สมัยนี้ก็แชทค่ะ แชทหากันเนาะวิดีโอหากันก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากลูกหลานมันดื้อมันรั้นมันซนก็อบรมหน่อยดูแลหน่อย ชักจูงให้เขากลับมายังจุดที่ควรจะยืนอยู่ สอนให้รู้ดีรู้ชั่วนั่นแหละ นะ บางคนไม่สอนอะไรเลยอะลูก ไม่รู้จักแยกแยะอะไรถูกอะไรผิดเนี่ย ผิดที่ผู้ปกครองเลยนะคะ นะเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ถ้าเด็กดื้อหน่อยก็สอนให้เขารู้จักถูกผิด นะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องที่จะติติงคุณ เรื่องที่จะเตือนสติคุณในหน้าไพ่นี้นั้น อืม คงจะเป็นเรื่องของตัวคุณนี่แหละค่ะที่ชอบ ไม่ชอบอ่ะคุณไม่ได้ชอบข่มคนแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเอาชนะ คนเนี้ย นะ คุณต้องเข้าใจว่าเข้าใจก่อนว่าคุณเป็นเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง คนรอบข้างคนก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกับเรา นะคะแล้วเราก็ลองมองไปอีกว่าอืม แล้วเราจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร นะคะก็อยากจะเตือนสติคุณตรงนี้เพราะว่ามีเกณฑ์การทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกับ อา อากับญาติผู้ใหญ่กับหัวหน้างานซึ่งแสนดีเหลือเกิน ทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันมีอารมณ์อยากจะเอาชนะดันทุรังตัวเองอะ แต่การเอาชนะตรงนี้ถ้าหากมันเป็นในด้านดีมันก็ดีไปนะคะถ้าเป็นในด้านลบก็คือชกต่อยกันเลย แล้วก็มีนะคะเจ้าที่บ้านเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอีก เป็นต้น นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ ยับยั้งชั่งใจตัวเองไว้บ้างนะคะดันทุเองดันดันทุรังตัวเองทำไปในไปในงานเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองน่ะมันจะดี ดันไปอย่างนี้ นะ นะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจริงๆหมดละ <laughs> คือมันเป็นดวงประจำเดือนนะคะแล้วก็อยากให้คุณใช้ชีวิตไปตามปกติสุข นะคะแต่สิ่งที่เข้ามากระทบกับชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นดวงอย่างเงี้ย ก็ต้อง พูดออกมาเพราะไพ่ไม่เคยโกหกนะคะไพ่จะบอกหมด แม้กระทั่งผลฟุตบอล <laughs> อาจารย์ก็โดนบ่อยผลฟุตบอลเนี่ย อาจารย์ก็ไม่อยากจะบอกเพราะว่าเดี๋ยวโดนอาถรรพ์ไพ่เข้าตัว นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ